สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้อยู่ที่ไดโนเสาร์
Everybody asking how we doing, say we good. Don't need no one to tell me how to live just like they would. It ain't their business, but they in it. I don't know why. Revolves around my life.
อุ้ยแต่ตรงนี้สวยมาก เราต้อง โอ้ไดโนเสาร์เธอ นี่คือเราค่ะความอียิปต์วิจัยเห็นน้องไดโนเสาร์มาอ้าว ประตู ไป ดูความอียิปต์ความแบบฟอสซิลอู้ น้องป้า เกินคาดบัตรคือคนละแบบร้อยยี่สิบผู้ใหญ่ร้อยยี่สิบนะคือแบบ แสงสวย ว้าว จะ จะออกมาได้ไหมเนี่ย โอ้ มามามาเสียงอะไรอ่ะ แฮปปี้เจอมีอะไรก็ด้วยเลย อุ้ย โอ้ คนคือแบบมันดีมากคือมันเกินคาดจนแบบ มันเกินคาดสุดอุ้ย น้อง นี่ค่ะลูกว้ายจะชกกันหรือเปล่าชกกันไม่ได้นะ อุ้ย นายน่ากลัวมากลูกเอ้ย ก็มา ตรงนี้ค่ะ น่าไปหาฟาร์ม อ่าออกแล้ว โอ้ สวยมาก สวยมาก สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่สวนไฮเดรนเยียที่เขาค้อนะเหนื่อยมากทุกคนเหนื่อยแบบ หอบ <laughs> แต่สวยมากเลย ว้า สวยมาก แดด
อันตราย คุณอาจจะเสียชีวิตได้ถ้าคุณตกลงไป ซึ่งระยะทางนี้ช่างสูงชันเหลือเกิน ดอกไม้สวยงามนะคะ แต่แลกมาด้วยชีวิตค่ะทางอีกยาวไกล รู้สึกวันนี้ได้มาออกกำลังกายจ็อกกิ้ง ได้มาทำ cardio เบาๆ เออ ขึ้นว่าเหนื่อยแล้ว ลงลำบากกว่า ตอนนี้โฟกัสนะคะ พี่ลูกเกดสอนไว้ว่าอย่ามองพื้นตอนลงบันได อันนี้น่ากลิ้งตกอะค่ะ
โอเคค่ะทุกคน ดิฉันนางสาวปกิตาและนางสาวภสิตาได้ถึงพื้นดินอย่างที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ความเหนื่อยระดับร้อยล้านนะคะ แสงแดดที่ย้อนแสงตอนนี้ระดับร้อยล้านเช่นเดียวกัน การนั่งไปที่ได้ยินเสียงม่วง คลิปนี้ใครมาขายสวย จะมาขายสวยแต่ขายสวยไม่ขึ้น ไม่ได้ขายคำไปก่อน โหเหนื่อยเรามาถึงน้องสีม่วงแล้วทุกคนระยะทางประมาณ ร้อยล้านปีแสนคือเดินมาถึง ว้า แล้วก็อยู่กับน้องดอกไม้สีม่วงแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าชื่อน้องอะไรเดี๋ยวลองไป search เน็ตดู แต่น้องน่ารักมากแล้วก็ดูสุดลูกหูลูกตาสุดๆเลย ไปจ้า คลิปนี้มาขายสวยจ้า
ป้าขายตลกไปละ
อ๋อ เหรอ บรรยากาศดีมาก คือแบบเดี๋ยวพาไปดู พาไปดู พาไปดู ผักเยอะนะคะต้องเดินกลาง เอ๊ะ แปลกๆ มันเห็นอะไรอยู่ข้างล่าง โอ้ อากาศดีมาก ทุกคนคือแสงดีมากดูแบบ แล้วตอนเมื่อกี้ฟ้าไปถ่ายรูปตรงนั้นมา ดีสุดๆ ร้อน ใช่
You know just what you do, you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?